สิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกม Phlia Piece สวัสดีครับคนรัก Roblox ทุกคนมันอยู่ผม OVER BAER นะครับวันนี้ก็ไม่อยากจะ inner สูงสูงอยากจะเป็นโลกใสๆอธิบายความรู้เกี่ยวกับการเล่น Phlia Piece นะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่น Phlia Piece ไปไม่รู้อะไรเลยนะครับพี่จะมาสอนให้ฟังนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่สิ่งที่ควรรู้นะครับผม อ่ะมากับเริ่มแรกนะครับวิธีการบวก stat นะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับเอ้ยพี่เข้าบวก stat ยังไงนะครับผมสำหรับคนไม่รู้ 100% นะโอเคนะครับวิธีการบวก stat นะครับเราจะมีให้เลือกหนึ่งนั่นคือกดปุ๊บ10 20 30อยู่ที่เราจะเลือกว่าเท่าไหร่ stat เราก็จะบวกตามนั้นเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมนี่จะเป็นค่า BS นะครับไว้เติมค่า BS ค่า BS ก็คือไว้ทำอะไรไว้สุ่มผลนะครับผมครับการประมาณราคา25 Robux นะครับผมแนะนำว่าสำหรับใครมี Robux เยอะให้เติมโยรุนะครับผมเติมโยรุด้วยนะครับ โยรุราคาประมาณ100 Robux นะครับผมแล้วก็โยรุ2ประมาณ 6,000 Robux นะครับผมแล้วก็ EXP คูณ200 Robux นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการเติมช่วย donate นะครับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคนะครับนี่คือการเติมเซิร์ฟวีครับเติม20 บาทนะครับผมสมควรเติมเป็นสิ่งที่สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่น่าจะควรฟาร์มนะครับผม แล้วก็ค่า BS นี่เอาไปทำอะไรครับผมนี่เลย นี่ครับค่า BS นี้ก็จะมีนะครับผมสมมติเรามีเงินล้านหนึ่งปุ๊บเราฟาร์มได้ละเงินล้านหนึ่งจะปรากฏสมผลผลในนี้มีอะไรบ้าง1เลยเป็นผลได้นะครับ2ผลน้ำแข็งครับผม3ผลแมกมาครับ4ผลแสงครับผม5ผล sun ครับผม6ผลทรายครับและ7ก็ผลกราฟิตี้นะครับผมมีอาจจะมีผลบางอันที่จะตกหล่นไปนะครับแต่ประมาณนี้แหละที่ผมจำได้ก็มีประมาณ7ผลนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารีวิวว่ามันมี skill หรือท่าอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ อันที่ใช้ค่า BS นะครับผมค่า BS จะต้อง ไปฆ่าบอสเอานะครับผมก็ค่า BS ก็อันนี้จะมีผลลิงมังกร แล้วก็ไฟนะครับผม3อันนะครับผมอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเป็นค่า BS นะครับผมสมมติใครไม่อยากเสียเงิน1ล้าน Robux นะครับเราก็ต้องมาเสียค่า BS ให้แก่ ไอ้นาโง่นี่ไอ้นาเงินไอ้นาเงิน นะครับผมสำหรับใครได้ผล น้ำแข็งมานะครับผมก็มีอะไรมาแนะนำนะครับผมอันนี้เลยให้ทำการต้องคนนะครับทำการเติมค่า BS มานะครับผม25 Robux เองไม่แพงหรอกทำการเติมมานะครับผมจะขอนั่งเงินนะเติมมานะครับผมก็เราก็จะได้ทำการ น้ำแข็ง V2 นะครับผมแนะนำว่าให้เติมนะพอเราได้น้ำแข็ง V2 ปุ๊บ ได้ skill ปุ๊บเติมเลยเราจะเป็นคนที่โหดที่สุดและเท่ที่สุดนะครับผมสำหรับใครอยากดูน้ำแข็ง V2 นะครับผมดูจากช่อง BS Game ได้เลยนะครับก็นะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวที่วิหาค่า BS นะครับเป็นตัวกิจกรรมนะครับชื่อราคาประหลาดประหลาดนะครับผมก็ต้องช่วยกันตีนะครับผมหรือจะตีเองก็ได้นะครับถ้าประมาณถ้าตีเองก็ประมาณเลเวลประมาณต้องประมาณ 2,000 นะเลเวลประมาณเรา 2,000 เราจะตีเองได้แบบคือจะไม่นานมากนะครับแต่ถ้าเราแบบเลเวลไม่กี่ร้อยก็น่าจะนานอยู่นะครับผม สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะก็นี่แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าโอ้โหอยากเท่เลยอยากโหดเลยเติมเลยครับผมแนะนำว่าเติมเลยคุณโหดแน่นอนคุณฟาร์มไม่กี่วันคุณก็ตันแล้วคุณก็จะเป็นคนโหดที่สุดในเซิร์ฟอะ ก็แบบว่าโอเคนะครับผม โอเคตอนนี้เราจะมาบอกว่าคนที่เกิดการ bug นะ ก็ให้น้องๆนะครับผม แจ้งไปทางดิสของ BS Game นะครับหรือดิสของ Phlia Piece ก็ได้นะครับผม แนะนำนะให้เรา ทักไปหาดิสของ Phlia Piece นะครับเพราะมีการ bug กันแล้วพวกนี้บ่อยนะครับผมอาจผลพวกเนี้ยของพวกนี้อาจจะไม่หายนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราแบบแนะนำว่ามันมีปัญหาเยอะเพราะตอนเนี้ย ของ BS มีปัญหาเยอะในการของโทรศัพท์นะครับผมก็จะบินไม่ได้ ทิ้งผลไม่ได้นะครับผมตอนนี้แล้วก็มีปัญหาในโทรศัพท์เกิดอีกหลายอย่างนะครับผมสำหรับในคอมนะครับก็มีบางคนนะที่เล่นปุ๊บแล้ว stat หายหรือในโทรศัพท์ก็ stat หายนะครับผมก็ให้ทำการน้องๆเนี่ยของพี่ก็เป็นนะให้น้องๆทำการแจ้ง ทางของ PFP ไปนะครับผมโอเคนะครับผมเราจะมาบอกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ที่เป็นความลับที่บางคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับผม คือแบบเป็นอะไรที่แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับผมคุณจะได้เจอคนดังนะครับ 2,000 จะ 2,000 sub แล้วตอนเนี้ย Phlia Piece อ่ะ พี่ก็อยาก1,000 sub เหมือนกันนะช่วยพี่หน่อยนะ นี่นะครับเฮ้ยดูมันบอกว่าอะไรอ่ะแม่งนี่มันขายตรงชัดๆเลยขายตรงชัดๆเลย ข้าคือแอดมินเฮ้ยไปติดตามช่อง BS Game ด้วยนี่มันขายของชัดๆเลยนะครับผมก็พี่ BS Game นะไว้เราถ่ายรูปเฉยๆไอ้สัตว์หน้ามัน บวกซื้อบวกฝันเฮ้ยมันเขี้ยวเฮ้ยทำให้ stat ตัวหายตอน stat ตัวหาย <laughs> โอเคนะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาบอกเกี่ยวกับสาระความรู้อย่างเดียวนะครับผมใครที่อยากรู้อะไรอีกหรืออยากให้พี่แจกผลนะครับรอสักแป๊บนะครับรอให้พี่เลเวลตันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำการแจกผลให้แก่ น้องๆนะครับ ก็รอพี่นิดนึงพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมา stream นะครับ วันนี้พี่จะพยายามลงคลิปให้เสร็จนะครับผมสำหรับน้องๆที่มาติดตามมาอยากรู้ว่า Phlia Piece แม่งเล่นยังไงให้เข้าใจนะครับผม คอมเมนต์เลยครับผมเดี๋ยวพี่จะมาทำการทำคลิปและอธิบายให้อีกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาทำการรีวิวผลทั้งหมดที่อยู่ในราคา1ล้านเบลีนะครับผม วันนี้ก็ see you again นะครับผม คลิปสั้นๆมีแต่สาระรัวๆครับน้องๆวันนี้ก็ไปแล้ว see you again
ชนแกงว่ะ